ทุกคนอันนี้คือเห็ด ที่ไปทำสลัดเนาะดูขา เห็ดเพิ่งจะออกดูขาค่ะ ดอกแบบโอ้ยยุงจ้ะสวยมากนี่นะคะอันนี้สามดอกอยู่ตรงนี้ บีมาส่องเห็ดนะวันนี้ว่ามันออกหรือยังเนาะเดี๋ยวเนี้ยจะตัดให้ดูเลย เอาสี่ดอกเอาได้อยู่นี่ กำลังงาม นะคะ เอายุงจากกล้องนะคะ นี่นะเดี๋ยวตัดให้ดู อันนี้คือเอ่อชื่อเห็ดอะไรวะเดี๋ยวนะขอคิดก่อนลืม <laughs> ขอคิดก่อนลืมเดี๋ยวนะโอ้เอาทุกคนลืมชื่อเห็ดอันเนี้ยแต่ว่าที่รู้ว่ามันกินได้เพราะว่าตรงเนี้ยจะมีน้ำนมออกเนาะเดี๋ยวมีคนบอกว่าเอ้ยที่เมืองไทยเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีน้ำนมออกกินไม่ได้แต่นี่ที่ฟินแลนด์ค่ะคือน้ำนมออกแสดงว่ากินได้แต่ว่าถ้ามีน้ำนมออกมาแบบนี้ต้องต้มนะคะ หนึ่งน้ำเนาะตามนี้เลยเนี่ยค่ะอ่ะเดี๋ยวผ่าให้ดู นี่นี่นะคะประมาณนี้เห็นไหม ต้องต้มหนึ่งน้ำอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่ติ๊กนะคะ เขาชอบทำสลัดเห็ดก็คือใส่พวกครีมทำอาหารอะไรเงี้ยทุกคนเออนั่นแหละ นี่ประมาณนี้เลยอุ๊ยดอกอ่อนๆดูจะเอาไปแกงก็ได้นะคะเดี๋ยวคนถามแกงได้ไหมได้ค่ะแกงก็ได้คือแบบเอาไปแกงรวมมาทุกคนอร่อยนี่ ถ้ามีได้เห็ดอย่างอื่นด้วยเนี่ยก็เอาไปแกงรวมก็อร่อยเนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่ค่ะไป อ้าวเดี๋ยวนะทุกคนอ้าย ดูกำลังขับรถออกมาเห็ดมาเกิดข้างหน้ารถ อุ้ยแต่ว่า เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งนี่นะคะอันนี้คือเห็ดผึ้งขาลายทุกคนเห็ดผึ้งขาลายค่ะ นี่เดี๋ยว แต่ว่ามันแบบนิ่มๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน คนนี่มาเจอเห็ดอันนี้อุ้ยอันนี้ต้องมีสัตว์อะไรมา ดูตะกุยตรงนั้นน่ะ นี่คือเห็ดอะไรเอ่ยเห็ดผึ้งขาลายเอาดีด้วย นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะเก็บเลย เห็ดผึ้งขาลายนี่ อุ้ยอันนี้แกงอร่อยนะ เดี๋ยวบีขอไปดูดอกหนึ่งก่อนเมื่อกี้เห็นเห็ดผึ้งหวานเอาไว้แวบอะเดี๋ยวค่อยมาตัดขาแล้วกันเนาะ โอ้โห ดอกมะล่า โอ้ยลูกพี่ไม่รอเลยอุ้ยแต่แข็งมากเลยนะทุกคนแข็งแข็งดู แข็งมากเลยโอ้แต่ว่ากลวงแล้วอะขาดูค่ะ นี่ดูทุกคนนี่ต้องใส่ถุงมือแล้วเพราะว่าเมือกดูค่ะ เห็นไหม ดอกเบ้อเร่อเลยโอ้โหสุดมาก เราก็เลยต้องปล่อยนะคะปล่อยน้องไว้ตรงนี้แหละเพราะว่ามันแก่แล้วทุกคนไปเดี๋ยวไปหาดอกใหม่ โอ้ <laughs> ทุกคนเห็ดผึ้งหวาน นี่ดอกแรกเลย นี่นะจ๊ะแหมหลบมุมอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่ไงก็บอกแล้วถ้าเจอเห็ดผึ้งหวานเสียงมันก็จะเปลี่ยนแบบนี้แหละ ประเทศอื่นก็ออกกันหมดแล้วดูค่ะอุ้ยสวยด้วย โอ้โหขา โอ้ขาใหญ่กว่าดอกอีกดูโพรงเบลเลอร์เลย อุ้ยขาใหญ่ อุ้ยทุกคนแน่นดีใช่ เดี๋ยวบีขอเดินหาก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาตัดนะคะ นี่ เอาไปวางรวมกันนี่เห็นไหม แล้วอันนี้คือเห็ดอะไรเอ่ยเห็ดไข่มุกหรือเปล่า นี่นะคะเห็ดไข่มุกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน แต่ว่าบีไม่เก็บนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจเนาะ เออแต่ว่าประเทศอื่นน่ะเยอรมันอย่างเงี้ยเขากินกันแต่ว่าบีไม่แน่ใจบีก็ไม่เก็บ แล้วก็ไม่กินนะคะเพราะไม่รู้จักจริงๆโอ้โหดอกนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ทุกคนเน่า <laughs> อ๋ออันนั้นก็คงเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูฝั่งก่อน อันนี้ก็คงเป็นเห็ดไอ้นี่เหรอมั้งเนี่ยเมื่อกี้ที่ให้ดูไปอ่ะเห็ดไข่มุกอะเออเนี่ยค่ะมันจะเป็นออกสีชมพูแบบเนี้ย อันเนี้ยดอกเล็กคือแบบสวยมากทุกคนดู สวยๆ แต่ว่าเราไม่เก็บเนาะอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ อืม แต่ว่าเราจะพาไปดูดอกนี้ โอ้โหมาไม่ทันโอ้ยทุกคน เละโอ้ยเซ็งเนาะอุ้ยนู่น ดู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  เย้ ออกแล้วออกจริงๆ ออกจริงๆจ้านี่เห็ดผึ้งหวาน ดูสวยงามมาก อาค่ะดึง โอ้โหขา อาจารย์ มีอีกไหมส่องซิส่องซิ นี่ถ้าเรานั่งแบบนี้มันก็จะโผล่มาหมายถึงว่าคือเราจะมองเห็นได้ได้ได้แบบว่า ชัดเจนอะไรอย่างนี้อันนู้นคือเห็ดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูกันนะตอนนี้ ฝนตกอย่างที่ทุกคนเห็นนะคือแบบมันจะแฉะๆหน่อยเพราะว่าฝนตกนะคะ เนี่ยสองวันละติดต่อกัน เออ โอ้ยนู่นนู่น ไปแล้ว เบาเบา เดี๋ยวเห็ดตกใจโอ้โหสวยมาก โอ้โหทุกคนเห็นไหม โอ้โห สวยมาก โอ้แม่เจ้า ดอกเบลอเลยสองดอกจ้าดู โอ้โหทุกคน อืมดูสิจ้า สวยขนาดไหนโอ้ เก็บ โอ้ยถ้ามาพรุ่งนี้นะ ไม่ทัน ถ้ามาพรุ่งนี้ โตหมดจริงๆ ถ้ามาเมื่อวานน่ะก็ยังจะโอเคแต่เมื่อวานนี้คือไม่ว่างอุ้ยทาก น้องทากอะ เปียว นี่จ้ะ เห็ดผึ้งหวานฟินแลนด์ออกแล้วอุ้ยดีใจ อ้าว สาม เต็ม นี่เอามาเผื่อเฉยนะเนี่ย นี่นี่จ้ะ สองแล้วเห็นไหม นี่อีกดอก เอาเสียงรองเท้าบูทนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิดอุ้ยสวย ทุกคนอันนี้ยิ่ง perfect เข้าไปใหญ่ แข็ง โอ้โหดีมาก เดี๋ยวขอส่งรูปให้พี่ติ๊กก่อนนะ ที่อื่นเขาได้เก็บกันหมดแล้ว โอ้ยยังกระโทรศัพท์ ถ้าขอเถอะ <laughs> เกือบมาช้าไปแล้วโอ้โหสวยงามทุกคน เย้ นี่นะคะเห็ดฟินแลนด์เย้โอ้โห perfect มากดอกนี้อะไรล่ะดำๆทากสิ เดี๋ยว อย่าดื้อนะ <laughs> อย่าดื้อเมื่อก่อนนะกรี๊ดเลยกลัวทากเดี๋ยวนี้ เป็นเพื่อนกันไปแล้ว นี่เนาะเดี๋ยว โอ้โหอ่ะอ่ะ วางก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะไปตัดขาให้ดูนะ นี่ นี่มาขออีกสักสามสี่ดอกไป พอ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่ง ทุกคน อันนี้คือเห็ดผึ้งขาลาย เดี๋ยวมันจะได้ไหมล่ะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงเนาะแล้วก็นู่นพอนั่งปุ๊บก็เจอ ก็เจอดอกนี้ด้วยโอ้โหอันนี้คงจะแบบน่ารักมากๆอ่ะอันนี้คือเห็ดผึ้งขาลาย สวยมาก อู้ขา ขาอ่อย นี่ สวยงามส่องสิมีอีกเปล่า แถวเนี้ย อันนี้เห็ดอะไรอ่ะอ๋อเห็ดไอ้นั่นเห็ดไอ้ ไอ้เห็ดขมเออ โอ้ทุกคนดู โอ้โห อันนั้นคือพญาเห็ด ของจริงมันเนี่ยไปดูดิไปดูไปดู <laughs> ทุกคนมาช้า โอ้โห เปลี่ยนชื่อ ทุกคนหนึ่งสองสามสี่ ห้า โอ้โหไปดูค่ะอุ๊ปส์ขออภัยค่ะโอ้โห อ้าว อ้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ทุกคน perfect มากเลยดูตรงนี้นะ อ้าวนู่นไงดอกเล็กอะ นี่จ้ะ โอ้โห ทุกคน มันแก่ โอ้ย เซ็งตัวเองเนาะ แต่มันก็ยังได้อยู่แหละ แต่คือมันแก่แล้วอ่ะ อันเนี้ย โอ้โห ดูดอกนี้ ตายแหละ จะเป็นลม อันเนี้ยได้ โอ้โห โคตรเห็ด โคตรเห็ด ได้เลย ทุกคนดู โคตรเห็ด โอ้โห จะเป็นลม นู่นแล้วก็ดอกนู้นนะคะ ดู แล้วดอกนั้นใหญ่กว่าดอกนี้กับไปดูกัน โอ้โห โอ้โห ทุกคน ดูมือสิ ไอ้ว่าดอกเนี้ย อันนี้คือดอกเล็กสุดนะ แล้วก็มาฝั่งนั้นใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ยดู ดูความใหญ่สิ โอ้โห กล้องไม่มิดเลยจ้ะ ทำอะไรอยู่บี มัวแต่เก็บผลไม้อยู่ อันนี้ก็ต้องเป็นทวดเห็ดแล้วทุกคน ต้องเป็นทวดเห็ดแล้ว ต้องให้เขาอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห จะเป็นลม โอ้ย อะ เอา เอาไอ้ตรงเนี้ยไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาดอกเล็กนี่ โอ้โห ถ้ามาเมื่อสองวันก่อนน่ะ แต่คือมันก็จะไม่เจอดอกอื่นไง ถ้าสองวันก่อนน่ะ อ๋อ นี่คือเห็ดขม อันนี้คือเห็ดขม เห็ดผึ้งหวานขม ขมจริงนะเนี่ย เดี๋ยวดูสิ มันมีอีกเปล่าฝั่งเนี้ย โอ้ยเนาะ อะไรเนี่ย โอ้ย อ่ะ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  ดอกนั้นก็ได้ โอ้ย ทุกคนดู เหมือนเขาเอามาวางไว้เลยอะเนาะ งงมาก อ่ะ ดอกนี้จ้ะ นี่ โอ้โห พีคในพีคในพีคอะ อุ้ยไหนล่ะ เก็บเห็ดรอบนี้ โอ้ย ตกใจหมดเลย อะไรล่ะปูดๆเนี่ยลูกพี่ ไม่ใช่เห็ดหรอกหรือ ไม่ใช่ โอ้โห โอ้ย เดินหาสิ เดี๋ยวไปวางก่อนนะ นี่วางตรงนี้ก่อน โอ้โห นี่ถ้าสมมติว่าเอาตะกร้ามาก็คงล้นน่ะ ตะกร้าหมอยังต้องล้นเลยอ่ะ โอ้โห ดูสิจ๊ะ โอ้ย แม่เจ้า ไหน เอามาเรียงกันอย่างนี้สิ มันจะใช่หรือ อืม ดู หลังจากนี้นะทุกคนเราก็ต้องมาส่องวันเว้นวันเอาจริงๆนะเพราะว่าเห็ดไอ้ มันโตเร็วมากเลยนะ นี่แล้วก็ดอกนี้ โอ้โห เป็นทวดหุ้ยนี่ไง ดู โอ้โหมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย โอ้ยพอเรานั่งเวลาบีเวลาบีเอากล้องให้ทุกคนน่ะบางทีมันก็ไปนู่นบางทีก็ไปนี่ใช่ไหมเพราะว่าไอ้กล้องอะส่องเห็ดไงแต่ตามองไปที่อื่นมันก็เลยแบบ <laughs> ทุกคนมันใหญ่มากเลยเนาะ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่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 สุดเลยดู โอ้ยปะเราไม่สนนี่ดอกเล็ก เย่แต่ก็ดีที่ทันดอกนี้นะอุ้ยสวยมากเลย ทุกคนจ๋านี่ อุ้ยขา อู้ แค่ขาก็อิ่มแล้วอะดู ความขาวจั๊วสิจ๊ะนี่ อู้อะเข้ามุดเข้าไปในเห็ดเลยจ้า นี่ ปะ หาต่อแถวนี้แหละ นี่นี่นี่โหเกือบเลยเกือบเลยจ้าลูกพี่ เกือบเลยจ้ะ นี่อีกดอก อ่ะทำไมนิ่มอ่ะ อุ้ยไม่ได้ขออภัยค่ะดอกนี้ ขึ้นลาทุกคน อันนั้นอีกดอกหนึ่งดอกเล็กแต่ว่าขึ้นลาแล้วก็นี่ก็ขึ้นลาเหมือนกันทุกคนเห็ดมันรอน้ำ พอมีน้ำมาปุ๊บขึ้นลาเลยจ้า โอ้เสียดาย แต่ว่าหลังจากนี้แหละน้องได้รับน้ำแล้วก็ โอ้โหมีเจ้าของทุกคนดูเจ้าของ ขออภัยค่ะอ่ะให้น้องอยู่เนี่ยแหละเนาะ ขออภัยได้หนึ่งดอกนะจ๊ะ ตรงแถบนี้แหละเดี๋ยวไปหาอีกก่อนนะ เราเห็นอุ้ยยุงเห็นอะไรขาวๆเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าใบไม้ อ่ะใบไม้จริงๆด้วยโอ้ยคุณหลอกดาว อาจ้ะหมดละแถวเนี้ย โอ้ย กลับมาเห็ดไอ้นี่อีกแล้วทุกคน ดูความโพดโผงเห็ดมันเกินไปเนาะเกินเบอร์จริงๆนะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวจะเอาแค่นี้ก็พอ นี่นะคะเดี๋ยวจะเอาไปรวมกันแล้วก็เดี๋ยวไปตัดขาละ ดูค่ะ แล้วจะเอาไปยังไงเพราะว่าเบียวตะกร้าวางไว้ตรงนู้นเพราะว่า สามดอกอะหนักมาก ยังไม่ได้คิดว่าเห็ดจะออกไงทุกคนก็เลยไม่ได้เอาตะกร้าหมอมา โอเค ขอจัดระเบียบตัวเองใหม่ก่อนนะ ดีดีดี อาจารย์ทุกคนเดี๋ยวเราจะบ๊ายบายน้องเห็ดนี่แล้วก็ ฝั่งนี้ เราจะไปกันนี่ ไปเลยจ้ะ ตะกร้าเรารออยู่นู่นตรงนู้นไป อ่ะทุกคนขอจะเอา เอ้ยจะขอเรียงอย่างนี้ก่อนนะ โอ้โหดูเห็ดสิจ๊ะ ยุงก็ยุง เห็ดก็เห็ด ดูค่ะ โอ้โห ความเห็ด โอ้ยทุกคนอิ่มเลยอะ เนี่ยกี่ดอกเนี่ย พอเลยออกทีก็แบบ ขาก็ขาเห็ดนี่ คนเรามาตัดอย่างเร่งด่วนอุ้ยดูดิแมงมุมบียังไม่ค่อยชอบแมงมุมอยู่ด้วย โอ้ โอ้ อันนี้พี่แบบว่าไม่แน่นเท่าไหร่ ดูฟังเสียงจากตัด นี่ โอ้ นี่จ้ะ ดอกแรกของเรา yes อุ้ย เห็ดสวย อันนี้ก็คงจะต้องตัดแหละ เดี๋ยวไปถึงบ้านก็ไปตัดอีกรอบเพราะเดี๋ยวมันจะดำนะไอ้ตัวเนี้ย เออมันต้องลงหม้อเลย นะคะ นี่แต่ขาเมื่อกี้ถือมา ล่วงโอ้โหอันนี้อะไรล่ะลูกเพ่ อู้เต็ม นี่ไงมันล่วงไปแต่ว่าดอกอะ ได้นี่ยังอ่อนอยู่เลยเดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะ ดู yes ดอกได้ แล้วก็ดอกนี้อุ้ยดอกเนี้ยอุ้ยแต่ดอกนู้น ทุกคนแต่ดอกนั้นนะมันเกินไปไหม อุ้ยสวย โอ้ดี ขูดก็พอเห็ดมันน้อย อ้าวยุงลูกพี่ขอทำงานแป๊บนึง แม่ นี่จ้ะแค่นี้พอเลย อุ้ยทุกคนสวยมากเลย แข็ง โอ้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ้ออุ้ยอันเนี้ยเออ อันเนี้ยไม่น่าจะได้เดี๋ยวนะทุกคนดูค่ะ อืม อันนี้คือต้องเช็ดมีดกันเลยทีเดียว อันนี้ขออภัยเพราะว่ามันนิ่มบีจะตัดดูงี้ดูค่ะ ขอให้ได้ดอกเถอะลูกพี่ อุ้ยดูค่ะ เฮ้ย แต่ดีที่ตัดในป่า แต่เนี้ยแข็ง อู้ หนอนออกหรือยังล่ะ โอ้ทุกคนเดี๋ยวขออภัยนะคะ มันต้องตัด เพราะถ้าหนอนเราก็ไม่บริโภคเออได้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  แต่เนี้ยจะผ่ากลางให้ดูเลย นี่อุ้ยทากดูสิสองตัว โอ้จั๊ว แต่ว่าอันเนี้ยบีจะเอาออกเนี่ยอันเนี้ย อืมอันเนี้ยแหละที่บีกินไม่ได้แต่คือเห็ดผึ้งหวานบีก็ไม่กล้ากินอยู่ดี ก็เดี๋ยวจะกินเห็ดอื่น ที่มันไม่มีฟองน้ำอ่ะ นี่ โอ้เดี๋ยวจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวขอเอาไอ้นี่มันออกก่อน นี่อุ้ยยุง นี่ โอ้ดอกนี้ละจ้าลูกพี่ อุ้ยขา เดี๋ยวจะไปทอด เนี่ยโอ้โห ได้ได้ นี่โอ้โหแบบเนี้ยทอดดีเลย ดีเลยขาแก่ๆแบบเนี้ย แต่ว่าอันนี้ไม่น่าจะดูค่ะเนาะเราก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละฟึบนี่ไป ทุกคนดู อันนี้มีคนมาตัด เดี๋ยวนะข้ามของก่อนอันนี้มีคนมาตัด เดี๋ยวดูเห็นไหม โอ้ย อันนู้นก็เปื่อย ดอกเบลอเลย ไป อุ้ยนี่โอ้ยตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยอันนู้นก็คนตัดทุกคนคนตัดไปแล้วว่า นี่เขาเพิ่งมาเมื่อวันวันไหนวันไหนวันก่อนนะมั้งเนี่ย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 แต่ว่าเนี้ยได้ โอ้โหดูค่ะ ความแห้งอันเนี้ยได้เลย อ่อน เนี่ยดูมีคนมาตัด โอ้โห หลายดอกนี่ดูรอยโอ้ ทิ้งรอยไว้เจ็บใจเชียดู แฮะ แฮะ ไปเดี๋ยวไปดูดอกนู้นสิ เนี่ยอันเนี้ยไม่มีใครมาทันเลย ไปหมดเลย อ๋อหรือว่าเขามาทันก็ไม่รู้ดูเขาดึงออก มันก็เลยเน่าก็ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ อ่ะทุกคนจากที่เราส่องนะคะ ก็ไม่มีและบีก็ได้ประมาณนี้แหละกำลังพอดีเลยนะคะเดี๋ยวบีจะไปทำอาหารให้เพื่อนร่วมงานกินเย็นนี้นะคะก็เดี๋ยวเขาจะมากินข้าวที่บ้านบี โอเคถ้างั้นบีไปก่อนนะถ้าชอบบีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนกดไลค์ให้บีหน่อยสำหรับเห็ดใหม่นะคะ สองพันยี่สิบสามจ้าเห็ดผึ้งหวานสองพันยี่สิบสาม เย้ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะรอเห็ดออกเยอะๆก่อนนะเดี๋ยวคลิปยาวๆได้ดูจุใจแน่นอนจ้ะ บายอุ้ยสีสวยมากเลย